เมาไม่ขับกลับแท็กซี่นะครับมาเลยนะครับมาเลย สวัสดีครับฝนฟ้าอากาศกับโชเฟอร์แท็กซี่นันทิพัฒน์ โปธาปันนะครับ ตีสามจะตีสี่แล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับเพราะว่าช่วงนี้โอ้โหผับกับสถานบันเทิงนี่เขาปิดช้าลงหลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาให้เปิดบริการได้ถึงตีสี่เราก็เลยต้องเลิกช้าไปด้วยเพราะว่ามารอรับผู้โดยสารที่จะเลิกจากสถานบันเทิงนี่แหละนะครับไม่อยากให้เขาเมาแล้วก็ไปขับรถกลับบ้านมันอันตรายและอีกอย่างนึงก็คือช่วงเนี้ยเฮ้ยน่านอนจริงๆเพราะว่าอากาศเย็นสบายลมหนาวมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานแล้วนะครับก็คาดว่าจะแผ่ปกคลุมภาคอื่นๆต่อไปแล้วก็จะทำให้พื้นที่ภาคอีสานเย็นลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศานะครับ ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนก็ยังตกหนักอยู่ด้วยนะครับไปดูอากาศในแต่ละภาควันพรุ่งนี้เริ่มกันทางพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะครับสำหรับทางพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศายอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและจะเย็นลงอีก สองถึงสี่ องศาต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศายอดภูอากาศหนาวต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงเช่นกันอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเช่นกันต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรลงไปทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรส่วนฝั่งอันดามันตกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากจะตกที่กระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศานะครับ เงินเนี่ยก็อยากได้อยู่หรอกนะครับแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คิดว่ามาช่วยเหลือสังคมเพราะว่าเรามาขับแท็กซี่ให้บริการเขาเนี่ยเขามาเที่ยวเขาเกิดเมาถ้าเขาไปขับรถกลับไปนอกจากจะเป็นอันตรายกับตัวเองแล้วก็เป็นอันตรายกับคนที่เขาใช้รถใช้ถนนบนท้องถนนด้วยกลับแท็กซี่เนี่ยดีที่สุดเที่ยวได้ถึงตีสี่ก็ไม่มีใครว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปรับผู้โดยสารก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่าจะมีใครมาโบกแท็กซี่ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ มาเลยนะครับพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกๆท่านเลยนะครับเมาแล้วอย่าขับกลับแท็กซี่นะครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ